อะ
ถ่ายละฮะ ทำอะไรครับคุณช่างแต่งหน้า
หนีบขนติ้ว
ผู้ชายก็ต้องหนีบเหรอ
คือ ไม่เชื่อลอง before after นะคือคือลองแบบอ่ะทุกคนดูอย่างนี้ไว้ก่อน
อ่ะ รับแสงหน่อยโอเค
อ่ะ มันเหมือนมันตามันโล้นไปนิดนึงเมื่อเมื่อเราเขียนคิ้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
คือ ตามจะโล้นๆอือหือ พอหนีบหนีบแล้วปัดด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องหนีบเราก็ปัดค่ะ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายละ
ก็ถือว่า สุดท้าย เอ๊ะแต่พี่ลองจะเขียนตาไหมคะเพื่อความแบบ
ก็ได้นะครับ
มันลองปัดก่อน ค่อยเขียนทีหลังได้ค่ะ ไม่เจ็บเนาะ
ไม่ครับ
เวลาแบบช่างมาหนีบเราเสียวๆอ่ะ
เสียวฮะเคยเจอนะหนีบแบบ
เคยเคยโดนเหมือนกัน
เปลือกตาโอ้โห
ร้องอ่ะ
ร้องจริง
ก็ทำการปัด นะฮะพยายามไม่เยอะมาก นิดหน่อยก็จะดูวิงวิง
ถ้าปัดมากไปก็จะกลายเป็น สาวแตกไปนะฮะ
ค่ะ
ต้องปัดแต่พอดีใช่ไหมเคล็ดลับ
อ่ะ
โอ้โหโอ
เห็นไหม
้
ข้างขวามันจะ โตกว่า
จริงเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าข้างขวาตกอ่ะ
กว่าข้างซ้าย ใช่อ่ะลองอีกข้างหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามา ดูเต็มเต็มตาอีกรอบ นี่ตาอย่าล็อกแรกสิคะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะ
ช่างดุจังนะครับคุณช่าง
เฮ้ย
โอ้โหคุณช่างนี่ช่างไม้หรือช่างแต่งหน้าเนี่ย
นึก คนท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าแบบเป็นเสียงคนที่สามเฮ้ย มีคนมาเม้นว่าไม่ท่านเป็นกระเทยแปลงเพศหรือเปล่าคะ เฮ้ยอย่ากระพริบตาแรงเดี๋ยวมันจะ เหลือข้างล่าง
เพื่อนนะ อ๋อ
หลายๆท่านอาจจะเคยประสบปัญหานี้ เช็ดมันซะ อ่ามาดูความแตกต่าง
โอ้โหหน้านี่แบบ
อย่าซูมใกล้มาก
บริงแบบ
ดูสิ เห็นไหมฮะ
ฮะ
มันก็จะตามันจะแบบโอ้โห
อืมจริง
เหมือนปลาสดอะค่ะ
หน้าใสแบบเหมือนตุดเด็กเลยนะฮะ
เหมือนปลาสดอะค่ะ
ปลาสด <laughs> คืออะไร
คือก็เวลาเราไปซื้อปลาที่ตลาดอันนี้เป็น
อ๋อปลาตาต้องใสๆ
ใช่แล้วก็เหงือกต้องแดงด้วยอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่แบบดูคลิปแล้วจะได้ประโยชน์จากเราไป
อืม ในการซื้อปลา
ในการซื้อปลาค่ะ
โอเค